อันนี้ก็จะเชื่อมโยงให้เห็นถึงการที่เหมือนเมล็ดพืชเนี่ยมัน มันไปตั้ง ตั้งได้ ตั้งบนที่ตั้ง ตัวที่ตั้งก็คือเรียกว่าที่ตั้งของวิญญาณ นะที่ตั้งวิญญาณก็มีสีธาตุนะเวลามันไปตั้งก็เกิดการรับรู้กิริยาที่รู้แจ้ง คือวิญญาณขึ้น ผู้ที่ไปตั้งคืออะไรก็คือมโนคือลำแสง เหมือนลำแสงที่พุ่งไปตั้งบนฉาก ถ้าผูกติดต่อไปก็เรียกว่าเจริญงอกงามไพบูลย์ นี่เป็นอุปมาว่าด้วย ว่าด้วยพืช
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์กลับมาประสูติเรื่องลิง ตรงที่บอกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมเบื่อหน่ายในรูปแม้ในรูปที่ชุมนุมมหาภูตทั้งสี่แต่ไม่เคยเบื่อหน่ายในจิตจิตในที่นี้จะพูดถึงในส่วนที่วิญญาณมันไปเจริญงอกงามไพบูลย์ในส่วนของนามธรรม
แล้ว
แล้วก็คือเวทนาสัญญาสังขาร
ใช่ ใช่ ใช่เพราะปุถุชนเนี่ยมองมองไม่ทันเห็นวิญญาณไม่เห็นมโนหรอกไกลเกิน
แล้วดังนั้นมาดูในสายปฏิจจะค่ะพระอาจารย์ที่บอกว่าเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป
อืม
ดังนั้น ก็คืออย่างคนที่ไม่ได้สดับเนี่ยก็ไม่เคยเบื่อวิญญาณวิญญาณเมื่อปรากฏปุ๊บเขาก็ไม่เคยเบื่อในนามธรรมก็คือเวทนาสัญญาสังขารตัวนามธรรมมันถึงขึ้นก่อนด้วย
อืม
แล้วรูปตามมา
อืม
พอมาดูการปรุงตัวการก้าวลงสู่ครรภ์นะคะดังนั้นเนี่ยนามธรรมเนี่ยที่เราท่องเที่ยวในสังสารวัฏเมื่อกี้ที่พระอาจารย์บอกอะ
อืม
เราไม่เคยเบื่อหน่ายในจิต
อืม
ซึ่งมันก็จะต้องนำตัวนามธรรมมาด้วยคือเวทนาสัญญาสังขารพร้อมกับวิญญาณที่ไปเจริญไพบูลย์งอกงาม
ใช่ ใช่
แล้วรูปมันก็ปรุงตัวทีหลังดังนั้นพระศาสดาถึงมีเหตุผลว่าทำไมเอานามไว้หน้าแล้วรูปไว้หลัง
อืม
ตรงนี้ก็คือก็น่าจะพอเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วมาดูตรงจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างอะค่ะพระอาจารย์
อืม
ถ้าเรามาดูตรงเนี้ยเราจะเปรียบเทียบกับตัวนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราในจิตเนี้ยจะเป็นส่วนนั่นไม่ใช่ของเราแล้วส่วนมโนนั่นไม่ใช่เป็นเราแล้วพอมาส่วนตัววิญญาณที่จับกิ่งใหม่ที่ปรากฏก็นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราตรงเนี้ยพอเทียบเคียงสามตัวเนี้ยมันพอดีมันเข้ากันได้
อืม
พอได้ไหมคะ
ก็ จะว่าพอได้ก็พอได้ แต่คิดว่า น่าจะ ไปอีกมุมหนึ่ง เพราะมันจะเชื่อมไปถึงปฏิปทา ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่ง สิ่งนั้น ในสิ่งนั้นโดยความเป็นสิ่งนั้น แล้วก็สิ่งนั้นว่าของเรา ถ้าเรา เราจะไป ไปบ้านเนี่ย เราก็ ไม่เห็นว่าบ้านของเรา ถ้าเราไปอยู่ในบ้านแล้ว เราคิดว่าบ้านเป็นเราไหมล่ะ นี่บ้านนั้นเนี่ย ถ้า โยมถอดกาย มโนมยิทธิออกมาแล้วก็เห็นกายหยาบ การจะเข้าไปกลับไปสู่กายหยาบของโยมอะ ใช่ไหม เวลาเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า เนี่ยเป็นเรา แล้วพอ โยมมันซึมซาบมันทุกอนูอะเนี่ยเป็นตัวตนของเรา โยมเอาเข็มไปจิ้มตรงไหนนี่ก็ของเราเราหมดเลยทุกอนูเลยเนี่ย ตัวตนเราหมดเลยเจ็บหมดนะใช่ไหม ดึงขนเส้นหนึ่งก็เจ็บเลย อย่างเงี้ยเนี่ยคือตัวตนของเรา เราก็กำลังสำคัญผิดเนี่ย ซึ่งมันจะจะไป ต่อตรง ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ซึ่งจะเพิ่มแง่มุมไปอีกว่า สำคัญมั่นหมาย ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่ง ซึ่งสิ่งนั้น ในสิ่งนั้น โดยความเป็นสิ่งนั้น แล้วก็สิ่งนั้นว่าของเรา ในเรื่องของ ถ้าเป็นกรณีของนิพพานก็จะไม่มีเรื่องของตัวตนเข้ามาเกี่ยว แต่ตรงเนี้ยก็คิดว่าถ้าเราจะเทียบเนี่ย เทียบอย่างนี้ดีกว่าซึ่งมันจะเหมือนกับ อีกอันคือเรื่องของอุปทานสี่ อุปทานสี่ที่บอกว่า เห็นรูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูป เวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนา ซึ่งอันนี้ต้องใช้ความแยบคายในแบบเนี้ย ว่าเราเนี่ยเข้าไปสวม ก่อนเข้าไปสวมหรือหรือเห็นเป้าอยู่เนี่ยเป็นของเราไหม สำคัญมั่นหมายซึ่งสิ่งนั้นไหมคือยังไม่ถึง เห็นตรงนั้นนะ สำคัญมั่นหมายซึ่งที่หมายไหม พอไปถึงแล้วเนี่ยสำคัญมั่นหมายในที่หมายนั้นไหม แล้วสำคัญมั่นหมายโดยความเป็น ที่หมายนั้นไหม คือถ้าเหมือนกับกายละเอียดเข้ามาสู่กายหยาบก็ สำคัญมั่นหมายโดยความเป็น ทั้งกายหยาบเลย เนี่ยโดยความเป็นคือสวมเลย สวมก็เพราะวิญญาณเข้ามาสวม ซึมซับทุกอนูของกาย มหาภูตะทั้งสี่นี้เหมือนกัน แล้วก็ คิดว่าเนี่ยของเรา สิ่งเนี้ยของเรา แล้วถ้าเป็นตัวตนมีเกิดปรากฏก็เนี่ยเป็นตัวตนของเรา แล้วทีนี้ก็ต่อด้วยเพลินอย่างยิ่ง ก็จะเพลินอย่างยิ่งซึ่ง ซึ่งการใช้อายตนะตัวเนี้ย เราก็เพลินในการใช้อายตนะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย อันนี้ก็ไปได้ทั้งอุปทานสี่ ได้ทุกขัน ไป เชื่อมไปถึงปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง แล้วก็โยงมาถึงเรื่องปฏิปทา ดับไม่เหลือสักกายะ
อย่างนี้ก็เหมือนในในสังโยชน์เบื้องเบื้องสูงก็คือรูปราคะอรูปราคะตัวนี้ก็เหมือนกับว่าสำคัญมั่นหมายใช่ไหมคะในส่วนอย่างเช่นคนทำสมาธิได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือตัวกายหยาบๆในในกามภพอย่างเงี้ยเขาไม่มีแต่เขาก็สามารถจะ
อืม ก็เป็นกายกายที่สำเร็จด้วยใจ
เนรมิต
ก็จะสำคัญกายที่สำเร็จด้วยใจว่าของเรา ซึ่งทีแรกก็สำคัญแค่ว่าวิญญาณ การรู้แจ้งแค่นั้น แต่พอวิญญาณเข้ามาสวมใน ในกายที่สำเร็จด้วยใจเพราะเมล็ดพืชไปตั้งแล้วงอกขึ้นมาแล้วเป็นกายสำเร็จด้วยใจเป็นรูปภพแล้ว ก็ สำคัญมั่นหมายสิ่งนั้นอีก
แล้วอย่างพระสูตรเมื่อกี้ค่ะพระอาจารย์ที่ว่าไม้สีกันนะคะ แล้วเกิดความร้อน ถ้าลองดูแล้วอ่ะจะคล้ายๆเหมือนอันตราปรินิพพายีไหมคะ
อืม
เพราะว่าตัวอันตราเป็นสะเก็ดไฟซึ่งมันลุกโพงเหมือนกับไม้ที่สีแล้วมันมีความร้อน
อืม
ก็แสดงว่าตัวตัวอันตราตัวนี้จะถือว่าเป็นตัววิญญาณเพราะมันมีมโนธรรมังมโนวิญญาณไม้สีไฟนี่คือในส่วนที่เป็นมโนวิญญาณวิญญาณปรากฏที่เกิดผัสสะ ถ้า
ก็มันก็มีสองอันนะ ผัสสะตัวล่างที่มโนไปกระทบก็เป็นผัสสะหรือสัมผัส ผัสสะตัวเนี้ย เกิดจากอวิชชาที่ สิ่งสิ่งหนึ่งเข้ามา สัมผัสมารับรู้กับสังคตะ เข้ามาเริ่มยึด
เพราะอันตรามันไม่ได้ผัสสะที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อืม
มันจะเป็นในส่วนส่วนผัสสะในส่วนน่าจะเป็นเจตนาผัสสะ
อวิชชายังเหลือไง อวิชชายังเหลือ ก็เลยเข้าเข้ามายึด เข้ามายึดในความเป็น เป็นมโนครั้งแรก เข้ามาสร้าง นั้นสังคตาสังคตามันก็มันก็อยู่คนละอันเหมือนน้ำกับน้ำมันอยู่แล้วแต่ ในน้ำกับน้ำมันมันก็มีมีสัมผัสกัน ขณะที่สัมผัสกันแล้วเนี่ย เข้ามาหมายมั่นไหมว่าสิ่งนี้เป็นเป็นตัวเราของเรา
อย่างนี้ถ้าดูตรงในส่วนของในส่วนของมโนอะค่ะพระอาจารย์
อืม
ถ้าเราจะดูแล้วมโนในเนี้ยจริงๆมันก็คือวิญญาณแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นมโนที่มันยังไม่ได้ไปรู้ในผืนนาก็คือยังไม่รู้อะไร
อืม ยังไม่ได้รู้อะไรแค่กำลังสำเร็จความเป็นมโนเฉยๆ อืม
เพราะว่าพระศาสดาเลยใช้ชื่อไม่เหมือนกัน ว่าถ้าในส่วนมโนนี่คือ
เพื่อเพื่อแยกขั้นตอนเพราะขั้นตอนของ จิตมโนวิญญาณมันยาวไง เมื่อมันยาวเนี่ย ก็จึงบัญญัติเป็น เป็นก้อนๆเอาไว้ แต่ละก้อนก็เลย ชื่อไม่เหมือนกัน ชื่อไม่เหมือนกันแล้วก็เหตุปัจจัย นะเหตุปัจจัยอยู่กันคนละช่วงเวลา พอเหตุปัจจัยที่กำลัง กำลังเข้ามาสู่ผืนนาก็เป็นมโน กระทบ ก็เป็นวิญญาณ ต่อจากวิญญาณไปเป็นจิต เพราะอย่างต่อจากวิญญาณไปเป็นจิตก็มีการบัญญัติเรื่องจิตอีกมากมายจริงไหม ก็แยกเป็นก้อนๆขณะที่กระทบเป็นวิญญาณก็มีอีกมากมายจริงไหมวิญญาณทางไหนอะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหม บัญญัติวิญญาณอีก เรื่องของวิญญาณอีก เยอะแยะไปหมดเลย เสร็จแล้วก่อนวิญญาณอีกล่ะ ใช่ไหม ก็มีอีกมากมายเลย บัญญัติอันตราปริพายีบัญญัติอะไรต่ออะไรนะห้าสังโยชน์ละได้เลย โยงไปอีกเยอะเลยนี่คือก้อนที่ยังไม่ถึง ก้อนที่กระทบก้อนที่ผูกไปแล้ว แต่มันก็เป็นลำเดียวกัน เนื้อเดียวกัน มะม่วงดิบ มะม่วง สุกห่ามสุก มันก็ลูกเดียวกัน แต่มันคนละช่วงคนละขั้นตอนคนละจังหวะแต่ตัวเดียวกันไหนก็ตัวเดียวกัน นะอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้คำว่าวิญญาณเมื่อกี้ที่เจอพระสูตรวิญญาณเจริญไพบูลย์งอกงามถ้ามีคำว่าเจริญไพบูลย์งอกงามเราก็ให้รู้อีกนัยยะหนึ่งได้ว่าก็คือจิตใช่ไหมคะพระอาจารย์
อืม
ก็คือเหมือนกับความเจริญไพบูลย์งอกงามมันคือความเพลิน
อืม
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อืม